ออกเอียงเฮา มือนี้วัน เอาเลขจะออกอะไรสองคันเลยสี่ประตูสองคันเลยครับ อันนี้เป็นสี่ประตูรุ่นเก่า อันนี้สี่ประตูรุ่นใหม่ค่ะ โอ้ยมีแต่พูดหล่อๆ ออกเรือก็ลวดแม่จะพาไปเล่นน้ำ แม่จะพาไปเล่นน้ำครับ อืมลูกไส้สอง ลูกไส้ดำ ดำทั้งนั้น ไฮลักซ์วีโก ไฮลักซ์วีโกเราอยู่ทุ่งนา ปลูกมันแล้วละพี่น้อง เหลืออีกธงหนึ่งแล้วละสองธงเหลืออีกธงหนึ่ง อันนี้เถียงแม่ป่า วิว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  บรรยากาศ พุ่นปลามันข่อยละ พูนตั้งแต่พุ่นพุ่นหน้าข่อยตั้งแต่พุ่นโซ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 พูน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 ขึ้นไปพูนพูนขึ้นไปพูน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  คักบ่เจ้า คักบ่ เห็นบ่ บ่อยากจะบรรยาย เดี๋ยว ปลามันแปลงสุดท้ายตอนนี้ละมันหมดจ้า